สาเหตุที่ทำให้จอประสาทตาหลุดลอกคืออะไรครับ
สาเหตุแรกเลยก็คือการเกิดรูฉีกขาดของบริเวณจอประสาทตา และก็ทำให้น้ำที่อยู่ในวุ้นลูกตาไปเซาะจอประสาทตาให้หลุดออกจากผนังลูกตา พวกนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเองก็ได้ หรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุกับดวงตาก็ได้
ซึ่งการเกิดรูฉีกขาดที่จอประสาทตาจะมีอาการเตือนนำมาก่อน
ก็คือการที่มีตะกอนอยู่ในน้ำวุ้นลูกตาที่อยู่ด้านในที่อยู่ติดกับจอประสาทตาเนี่ยเกิดตะกอนขึ้นมา เราก็จะมองเห็นคล้ายๆเป็นจุดเป็นยุงเป็นหยากไย่ลอยไปลอยมา ซึ่งก็จะทำให้เรามองเห็นสิ่งพวกนี้เป็นเป็นหายหายแต่อาการที่เตือนว่าอาจจะเกิดอันตรายกับจอประสาทตาก็คือเกิดภาวะที่ตะกอนในวุ้นลูกตาพวกนี้เนี่ยไปดึงกระชากจอประสาทตา จะทำให้ผู้ป่วยมักจะเห็นมีเหมือนฟ้าแลบหรือเหมือนมีคนเปิดแฟลชใส่ตา อันนี้เป็นอาการที่ทางการแพทย์เราเรียกภาวะนี้ว่า flashing ซึ่งอาจจะแสดงถึงว่าตะกอนที่อยู่ในวุ้นลูกตาเนี่ยกำลังดึงกระชากจอประสาทตาให้ฉีกขาดเป็นรู แล้วก็จอประสาทตาลอกตามมาครับ